ปลากดตากแดดเดียว จั่ว จั่ว ทอดปลากดตากแดดเดียว เอาส่งใส่คน กินข้าวเช้า วันนี้กินปลาตอนเช้า มื้อคืนกินหมู เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ ว่า โอ้ นี่คือแดดคักแต่ว่า พี่น้องเอ้ย
แดดอะไร แดดฝนเนาะ
แดดคักเลยมื้อนี้ แดดบ่มีฝน ฝนบ่มาเลย
วานแฮงเด้ล่ะ
ฮะ บ่ว่า เออ แต่ว่าวานแฮงเติบอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อคืนบ่มา ทอดปลากด ปลากดนาตินี่ ได้มาแต่นา ปลากดนาเด้อ ทอดปลากดกินข้าว เดี๋ยวยายสิขอพริกใส่ โอ้ย มันพอพริกกัน มันเหลืองจักหน่อยต้องใส่กะพริกนั่น มันเหลืองก่อน ไฟแฮงหลายบ่ดีดอก มันไหม้ ไหม้ก่อนสุกมันก็บ่แซ่บ มันสิขม ฝนตกบ่ตกเด้เนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อวานตกอยู่ ตกตอนใดเฮียวันนี่แหม
ตอนเช้าละ
ตอนเช้าเนาะ ตกแฮงอยู่เด้เนาะ แฮงเติบแต่หีดนี่ล่ะไป มันบ่พอสิโหง บ่โหงย้อนดอกซ้ำนี่ แช่ไว้ตากแดดเดียวอย่างดี กินกับข้าวก็แล้วจ้ะ อาหารบ้านนา กินซ้ำนี่ล่ะ ไปกิน นี่ไปใส่หมูก็ได้กินเรื่อยอยู่ เปลี่ยนอาหาร อู้ ปลากดเป็นตาแซ่บแต่ว่า ทอดปลากด เหลืองๆ กรอบๆ เหลืองๆ กรอบๆ น้ำพริกตาแดง บ่มีผักเด้อตาม เจ้าจ๋าผักหยัง ผักกาดก็เริ่มถึงเวลายามปลูกมัน ติดฝนจักหน่อยเพิ่นปลูกได้ผักกาดก็หาผักกาดมาหว่าน มาแต้มใส่ถุงไว้ แต่ใส่ถุงก็ได้กินอยู่เรื่อยๆ จักสิตาย ปลากดอย่างดี แกงกล้วย เอาเลยเด้อ มันเหลืองแล้วนี่ ทอดปลากดนี่ มันเหลืองแล้ว มาเด้อ มากินข้าวเช้านำกันเด้อ เอฟซีเอ้ย เดี๋ยวจะลงอีกสองตัวก่อน จั่ว จั่ว ทอดสี่ตัว อู้ เหลืองงาม พอดีเลย